ท่องตำนานไปกับอริชัย หลวงปู่สวง เทพเจ้าแห่งทุ่งละลม หรือชาวบ้านเขตอีสานใต้ติดชายแดนไทยกัมพูชา มักเรียกชื่อของท่านแตกต่างกันไป เช่น หลวงปู่สวง หรือหลวงปู่สวง หมายถึงหลวงปู่ใหญ่ หลวงตาเบาะ หรือว่าลูกตาเบาะ หมายถึงพระดาบส เหตุที่ชาวบ้านเรียกแบบนี้เนื่องจากเห็นว่าท่านเหมือนกับฤาษีชีไพร หลวงตาแครง หมายถึงหลวงตาว่าว เพราะว่าหลวงปู่มักจะนำว่าวติดตัวไปด้วยเวลาที่ไปไหนมาไหน หลวงตาเอ๋ว หมายถึง พระดาบสเช่นกัน หลวงปู่เสดิง หมายถึง หลวงปู่ผอม เนื่องจากชาวบ้านเห็นว่าท่านมีร่างกายที่ผอมสูง นอกจากนี้ ก็ยังมีชื่อต่างๆอีกหลายชื่อ ก็แล้วแต่ชาวบ้านที่จะเรียกแตกต่างกันไป แต่ชื่อที่นิยมเรียก และรู้จักกันในหมู่คนส่วนใหญ่ก็คือ หลวงปู่สวง เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่นั้นมีมากมาย ทั้งเรื่องที่เล่าต่อกันมา และเรื่องที่ผมได้เจอด้วยตัวเอง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เหลือเชื่อ เหนือที่มนุษย์ธรรมดาจะสามารถทำได้ อภินิหารของหลวงปู่สวงที่ผมจะนำมาเล่าในตอนนี้ เป็นเรื่องหนึ่ง ในจำนวนหลายเรื่อง ที่ผมได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพุธวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา อนุญาตให้ผมนำเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ถ่ายทอดให้ท่านได้รับรู้ หลวงพ่อเดิม ธรรมจารี วัดวังสมบูรณ์ กิ่งอำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว อายุ 78 ปี มีโอกาสได้พบกับหลวงปู่เมื่อประมาณ 20 กว่าปีล่วงมาแล้ว ตอนนั้นท่านอายุประมาณ 50 ปี กำลังร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่อำนวย ในคืนวันหยุด ฝันว่าตนเองได้ไปนิพพาน โดยมีพระภิกษุสูงอายุรูปหนึ่ง เป็นผู้พาไป ตื่นขึ้นมาก็ได้เล่าให้ผู้คนในละแวกนั้นฟัง ต่างก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าการที่จะไปนิพพานได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก คนธรรมดาอย่างเรา ถ้าได้บรรลุโสดาบัน ก็นับว่าเป็นบุญอันสูงส่ง ใน1 ล้านคน จะมี1 คนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ท่านเองก็ได้แต่ครุ่นคิดสงสัยในใจอยู่ตลอดเวลา ว่าการฝันแบบนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับตัวเองอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือว่าร้าย ได้นำความฝันไปปรึกษากับพระภิกษุในวัดใกล้บ้าน ท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ท่านเป็นผู้ที่มีบุญ ถึงได้ฝันแบบนี้ ขอให้ท่านตั้งใจทำบุญสุนทาน มันภาวนารักษาศีล ก็จะมีโอกาสได้ไปนิพพานเหมือนความฝันแน่นอน หลังจากความฝันได้ผ่านพ้นไป2 เดือน พระที่วัดในหมู่บ้าน ได้มาตามให้ไปพบกับเจ้าอาวาสที่วัด และท่านก็บอกว่า จะพาไปพบกับหลวงปู่สวง พระอริยะจากจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตอนนี้มาพักอยู่ทุ่งนา เขตตำบลหนองปรือ รู้สึกว่าดีใจ ที่จะมีโอกาสได้พบกับพระอริยะผู้มีคุณวิเศษ จึงได้ติดตามพระคุณเจ้ารูปนั้นไปหาหลวงปู่ที่กลางทุ่งนา ช่วงนั้น เป็นฤดูหนาว อากาศหนาว ยุงก็ชุม เดินไต่คันนาไปเป็นระยะทางที่ไกลทีเดียว วันนั้นเป็นวันขึ้น11 ค่ำ เป็นคืนเดือนมืด ข้าวกำลังออกรวง ลมพัดโชยเบาๆขณะที่เดินทุ่งนาฝ่าต้นข้าวไป เสียงยุงเสียงริ้นบินแซ่ทีเดียว เสียงนกกลางคืนบินด้วยความตกใจ เมื่อเดินผ่านไปใกล้ๆ เมื่อไปถึงต้นโพใหญ่ เห็นหลวงปู่นุ่งสบงสีขาวนั่งอยู่รูปเดียว มีผู้ติดตามนั่งห่างออกไป ได้เข้าไปกราบไหว้หลวงปู่เสร็จแล้ว ก็ออกมานั่งถอยห่างออกมาข้างผู้ติดตาม และก็ได้เพ่งมองไปที่หลวงปู่ตลอดเวลา นั่งอยู่ประมาณ5 นาที ผ้าสบงที่หลวงปู่นุ่ง ค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีขาว มาเป็นสีเหลือง โดยสีค่อยๆเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นตามลำดับ จนสีออกมาเหลืองเข้มในที่สุด ก็เลยมีความมั่นใจว่า หลวงปู่นั้นเป็นพระอริยะผู้วิเศษแน่นอน เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว ก็ได้ขยับเข้าไปหาหลวงปู่ แล้วก็ก้มกราบขอทานบารมีจากหลวงปู่ ขอยาที่กินแล้วไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วย หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ ท่านก็บอกว่าเอาสิ แล้วก็ชี้ไปที่ใต้แฝกที่ปกคลุมหม้อยาอยู่ ดูๆไปก็ลักษณะคล้ายกับมวลดิน ปัจจุบันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับผงธูป ก็เลยขอยาท่านไปหมดทั้งหม้อ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ยกให้ ในคืนนั้นได้พักนอนข้างๆต้นโพกับหลวงปู่ พร้อมกับพระคุณเจ้าที่ไปด้วย ก่อนนอนก็คิดว่าวันนี้ คงโดนยุงหามเอาแน่นอน เพราะว่ามันชุมเหลือเกิน เลยอธิษฐานว่าที่ลูกมานี้ มาอย่างกระทันหัน ไม่ได้เตรียมเอามุ้งเอาผ้าห่มมา ขออย่าให้หนาว แล้วก็อย่าให้ยุงกัดลูกเลย ปรากฏว่าคืนนั้น นอนหลับสบาย อากาศก็ไม่หนาว ยุงก็ไม่กัด มันแปลกจริงๆพอรุ่งเช้ามีคนมาทำบุญ นำข้าวปลาอาหารมาถวายหลวงปู่เป็นจำนวนมาก และพูดว่า หม่อมพ่อมาโปรดให้ลูกหลานได้ไปทำบุญแล้ว ขอให้ลูกได้บุญได้กุศลด้วยเถิด ขอให้ลูก ได้มีอยู่มีกินอย่าได้พบกับความยากจนอีกเลย หลังจากที่หลวงปู่ฉันภัตตาหาร ที่มีคนนำมาถวายในวันนั้นแล้ว ท่านก็กลับศรีสะเกษ คนที่มาทำบุญกับหลวงปู่ในวันนั้น หลังจากที่ได้ทำบุญกับหลวงปู่แล้ว การทำมาหากินก็คล่องตัว ไม่ฝืดเคืองมีอยู่มีกินกันทุกคน รวมทั้งหลวงพ่อเดิมด้วย หลังจากที่ได้รับยาจากหลวงปู่แล้ว หลวงพ่อเดิมก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ทำมาหากินได้ตามปกติ การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น จึงได้เดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ฝากเนื้อฝากตัวอยู่รับใช้ที่วัดโคกแก้ว ข้างๆแยกละลม อำเภอภูสิงห์ ได้เห็นปฏิปทาของหลวงปู่อย่างใกล้ชิด เกิดความเลื่อมใส จึงได้ขอบวชเพื่อแสวงหาทางนิพพาน เพื่อจะปิดวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ให้เป็นจริง เหมือนที่เคยฝันไว้ในสมัยที่ยังเป็นฆราวาส ส่วนยาที่ได้รับจากหลวงปู่ นอกจากใช้รับประทานเพื่อบำรุงรักษาตนเองแล้วเพื่อให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และยังสามารถบำเพ็ญเพียรภาวนาได้ อย่างผู้ที่มีวัยที่เหมือนกับยังหนุ่มอย่างแน่น แล้วก็ยังใช้ผสมกับตัวยาอื่น รักษาคนป่วยให้หายมาแล้วนับไม่ถ้วน ภายในหมู่บ้านวังสมบูรณ์เองที่มีคนป่วยหนักๆที่คิดว่าไม่รอด เตรียมเผาได้แล้ว ก็คือ นายศรีมาศรี รายนี้ญาติญาติ เตรียมโลงบรรจุเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สลบไปหลายวัน ได้มาตามให้หลวงพ่อเดิมไปดูใจ หลวงพ่อได้นำยาไปกรอกปากให้กิน พอรอสักพัก ก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็หายใจเป็นปกติ มีชีวิตอยู่ในโลกอีกหลายปี จึงนับว่ายาของหลวงปู่เป็นยาที่วิเศษทีเดียว ในคืนวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 หลวงพ่อเดิม ได้ยินเสียงของหลวงปู่เรียกเป็นเสียงใหญ่บ้างเสียงเล็กบ้าง จนท่านเองนั้น ต้องหารถมากราบหลวงปู่ โดยออกจากวัดวังสมบูรณ์ประมาณเกือบ10 นาฬิกา กับญาติโยมติดตามมาอีก4 คนในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2544 ก่อนเดินทาง ก็ได้อธิษฐานขอบารมีหลวงปู่ ว่าลูกออกจากวัดสายแล้ว ขอให้ถึงวัดไพรพัฒนาก่อนมืดค่ำด้วยเถิด และคณะของท่าน ก็มาถึงวัดในเวลาประมาณบ่าย 3 โมง ไม่มืดค่ำสมดังตั้งใจ และท่านก็พูดว่า ชาตินี้ ขอเป็นชาติสุดท้ายที่ท่านจะคิด ก็คิดว่า คงจะปฏิบัติธรรมได้ ในระดับสูงตามเจตจำนงที่ตั้งใจเอาไว้เหมือนในฝัน และเป็นคนเดียว ที่มีโอกาสได้ยาวิเศษจากหลวงปู่ของเรา ในบรรดาศิษย์ของหลวงปู่ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน มีอีกมากมายก่ายกองเหลือเกิน ซึ่งผม จะค่อยๆนำมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง ขอได้รับความขอบคุณจาก ท่องตำนานไปกับอริชัย สวัสดีครับ